ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีค่ะ ของวันที่ วันที่สองกันยา ซึ่ง เรากำลังจะไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าท้องปั้นถี่มากและเจ็บขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังจอดรถซื้อของอยู่ที่เซเว่น ไปโรงพยาบาลกันว่าคุณหมอจะให้ทำยังไง คุณหมอจะผ่าเลยไหมหรือว่ารอพรุ่งนี้เช้า แต่ตอนนี้แบบท้องปั้นถี่มาก ถี่มากจริงๆ แล้วก็เจ็บมากค่ะ แต่คือเลิกผ่าคลอดเลือกวันที่ห้ากันยาไว้ แต่ถ้าเจ็บแบบนี้น่าจะไม่ถึงนะคะ ไปลุ้นกันว่าถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอจะว่ายังไง คุณพ่อลงไปซื้อของค่ะ ก่อนจะลงถามว่าเซเว่นสาขานี้ปิดหรือยัง โอ้ยเซเว่นสาขาใดเขาสิปิดค่ะ หน้านี้คือเจ็บเตือนมาสามคืนแล้ว คืนนี้เป็นคืนที่สี่ที่ พักผ่อนน้อยมาก เพราะว่าเจ็บถี่มาก แต่ก็อดทน จะทนให้ถึงวันที่ห้า แต่ตอนนี้มันไม่ถึงแล้วค่ะ น่าจะเป็นวันที่สามหรือเปล่า ลุ้น มาแล้วค่ะ ไปกันเลย
สรุปแล้ว ผ่าคลอดตอน เก้าโมงเสร็จ เก้าโมงยี่สิบ ของวันที่สามนะคะทุกคน ยังไม่ได้อุ้มลูกเลยอะ ตอนนี้คือมือสั่นมากนะคะ งดน้ำงดอาหาร ตั้งแต่ เที่ยงคืนวันที่สอง จนตอนนี้บ่ายสาม ของวันที่สาม แล้วคุณหมอแจ้งว่า จะให้ กินน้ำได้วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สี่ นี่แทบจะไม่มีเสียงละ ยังไม่ได้อุ้มลูกเลยค่ะ ลูกอยู่ข้างๆ เจ็บแผลมาก คลอดเองกับผ่าคลอดมันคนละฟีล กระดุกกระดิกได้แต่หัวกับปาก แต่ตอนนี้มาอยู่ห้องพิเศษ เป็นส่วนตัวนิดนึง เดี๋ยวแม่กับลูกชายกำลังเดินทางมาค่ะ
น้องพันธุ์ น้องพันธุ์คะ น้องพันธุ์คะ น้องพันธุ์ ตื่นกินนมลูก ลูกสาว เอ มีคนไม่ยอมตื่นกินนมแมว อ่ะตื่นกินนมก่อนค่ะ โอ้ยจะนอนอย่างเดียวเลยเนี่ย ลูก ลูกคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับเลยค่ะ และวันนี้ก็คือวันที่ห้ากันยาค่ะ เป็นวันฤกษ์ที่แม่เลือกที่จะให้น้องพันธุ์ออกมาดูโลก แต่ว่าออกก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะลูก เราได้สามวันแล้วค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลย สะอึกต๊อกๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วลูก นั่นแหละ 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 สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่จะหายไปจากหน้าจอหน่อยนะ เพราะว่าอยู่กับน้องก่อนค่ะ เทเดม เดี๋ยวจะอัพความสวยให้ดูเรื่อยๆนะคะ